สวัสดีค่ะทุกคน เคล็ดไม่ลับกับแม่ละเมียดวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูวิธีการเตรียมกระดาษรองพิมพ์นะคะสำหรับถาดอบแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆสไตล์แม่ละเมียดค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ดินสอเลยค่ะ ดินสอวาด ขีดไปตามวาดตามพิมพ์เลยนะคะ นี่ อ่ะ เราก็จะได้เป็น แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรอะค่ะตัด ตรงนี้ก็คือกะเอาได้เลยนะคะ ไม่ได้สูงมาก ตรงช่วงที่จะขึ้นมาตรงขอบพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับนะคะ พับตามรอยดินสอที่เราขีดไว้นะคะ คือตรงที่มีรอยดินสอเนี่ย เราก็จะเอาเขาไว้ตรงตรงก้น เวลาเราอบเค้กเค้กเราก็จะไม่โดนรอยดินสอนะคะ พอเวลาเราพับนะคะ เวลาเราพับเราก็จะพับให้รอยดินสอเนี่ยอยู่ด้านนอกนะคะ พับไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลี่ออกนะคะ แล้วเราก็จะเห็น เห็นรอยตรงนี้ค่ะ รอยตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงมุมนะคะ ทั้งสี่มุม ทั้งสี่มุมเล็กๆตรงนี้เราตัดออกนะคะ อ่า เราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะทาเนยขาวที่พิมพ์ของเรานะคะ อ่า ทาเนยขาวแล้วเดี๋ยวเราก็จะแปะกระดาษลงไปนะคะ ทาเนยขาวเนี่ยเพื่อให้กระดาษรองพิมพ์ของเราเนี่ยมันไม่เลื่อนหลุดไปจากพิมพ์นะคะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยค่ะ เราก็ทาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาเข้าไปอบในเตาอบเนี่ย กระดาษเขาจะได้ไม่แบบพับลงมาโดนเนื้อเค้กของเราเนาะ เท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มีพิมพ์พร้อมสำหรับไปอบเค้กแบบสี่เหลี่ยมได้แล้วค่ะ พบกับเคล็ดไม่ลับกับแม่ละเมียดตอนต่อไปได้ในเพจแม่ละเมียดเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย